ครับสวัสดีนะครับ สำหรับช่องตะไบ Channel นะครับก็ มี โครงการนะครับ ทำสื่อการเรียนการสอนนะครับของ การเขียนโปรแกรมด้วย CNC นะครับการเขียนโปรแกรม CNC Milling นะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชัน CNC VMC Simulator นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนโอเคนะครับ นะ ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตอนที่1นะครับวันนี้เป็นตอนที่1ตอนที่1ก็ จะให้ศึกษาเรื่องของ G90 กับ G91 นะครับฝึกเขียน G90 กับ G91 ให้เข้าใจ นะครับ ก็แบบฝึกหัดนะครับ ที่1วันนี้ตอนที่1นะครับก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการปริ้นออกมานะครับ อย่างในแบบผมวันนี้นะครับจะให้ฝึกเดินตามเส้นง่ายๆนะครับเดินตามเส้น ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ G90 นะครับเดินตามเส้นแบบ G90 อีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ไหนเนาะเดี๋ยวผมหาก่อน ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการฝึกเดินตามเส้นแบบ G91 นะครับแบบ G91 เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า เวลาเราเขียนให้มันเดินแบบ G90 กับ G91 เนี่ยมันเดินยังไงนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะมาเรียน คุณต้องเข้าใจ G code ด้วยนะครับก็ทำความเข้าใจ G code กับในแถบชุมชนผมได้วางลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับวาง ข้อมูลไว้ให้แล้วนะครับเพราะว่า G code CNC Milling มันก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ มาดูกันเลยนะครับ โปรแกรม Simulator นะครับ เราเปิดโปรแกรม Simulator มาแล้วนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ก็สามารถ ดาวน์โหลดไอ้ไฟล์ที่มันใช้ฟรีได้นะครับอย่าไปโหลดหรือใครอยากจะเสียตังค์ก็เสียนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเสียตังค์ก็ไม่มากนะครับ99 บาทถ้าผมจำไม่ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ99 บาทนะครับ พอเราเปิดโปรแกรม Simulator มาแล้วนะครับ นะครับ ก็ให้เราไปเลือกที่ ตัวสามเหลี่ยมข้างบนนะครับสามเหลี่ยมบนแล้วก็มาเลือกnew นะครับ แล้วก็โอเคไปเลย นะครับเพื่อที่จะสร้างโปรแกรมใหม่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะสร้างโปรแกรมใหม่นะครับก็เราไปสร้างขนาดชิ้นงานเราก่อนนะครับหรือว่าจะเขียนโปรแกรมไปก่อนก็ได้นะครับแล้วไปสร้างชิ้นงานทีหลัง แต่ผมให้เราไปเลือกเป็นตัวชิ้นงานก่อนนะครับ ชิ้นงานของเรา ตามแบบนะครับนะ ก็ดูแบบผมให้เข้าใจนะครับ นะศูนย์งานจะอยู่ตรงกลางนะครับศูนย์งานจะอยู่ตรงกลางนะครับมันเราจะออกไปข้างซ้าย150ข้างขวา150นะครับขึ้นไปตามแนวแกน y 100ลงมาตามแนวแกน y 100นะครับอันนั้นขนาดของงานของผมเนี่ยมันจะ300เราต้องใส่ไป300นะครับ ส่วนตัวนี้ diff นี่มันก็จะ200ก็จะช้าๆเนาะนะครับท่านนักศึกษาหรือว่าใครที่สนใจโปรแกรม CNC ได้เข้าใจนะครับเห็นไหมครับ นะความหนาของชิ้นงาน60 60 60โอเค นะครับเราก็จะได้ชิ้นงานลักษณะนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ต่อมา เราจะมาเลือกจุด coordinate ก็คือที่เราเลือกเป็นจุด G54 ถึง 59 นะครับก็คือให้เครื่องมันรู้ว่า ศูนย์ชิ้นงานของเราอ่ะมันอยู่ตรงไหนถ้ามันไม่รู้เครื่องมันก็ทำไม่ได้นะมันก็ไปมั่วของมันนะครับนะหรือไปตามศูนย์เก่าที่เขาตั้งไว้ อย่างตัวนี้ศูนย์งานมันอยู่ตรงหัวมุมเห็นไหมนะครับศูนย์งานมันอยู่ตรงหัวมุมแต่ใน drawing ของผมเนี่ยศูนย์งานมันจะอยู่ตรงกลางนะครับดังนั้นเราก็ต้อง เลื่อนมานะครับ เลื่อนมาตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ เพราะโดยส่วนมากไอตัวแอปตัวนี้เขาจะตั้งศูนย์ไว้ตรงหัวมุมนะครับแต่เรามาเปลี่ยนใหม่นะครับนะ ให้มันอยู่ตรงกลาง เห็นไหมครับจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับนะ แกน y แกน x แกน z นะครับแกน z ก็อยู่ที่ผิวอยู่แล้วนะครับ นะที่ผิวตรงนี้นะครับแกน z นะครับ แล้วก็ ตัวแกน z ก็60โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด escape ออกไป ต่อมาเราจะมากำหนด tool นะครับ วันนี้เอา tool เดียวพอเอา1 tool ก่อนให้เข้าใจนะครับให้เข้าใจ ก็คือ tool นะครับจะใช้ tool number 1ก็คือ T1 นะครับ T1 ต่อมา mill tape วันนี้ก็จะให้ใช้แบบแฟตนะครับเป็นดอก end mill แบบหัวแฟตธรรมดา นะครับ mill solid ต่อมา working diameter ก็คือขนาดของ end mill เดี๋ยวผมให้เอาไปที่20 มิลเลยนะครับนะอันนี้เรากัดเล่นๆก่อนนะครับ ฝึกใช้ G90 กับ G91 หลังจากนั้นส่วนตัว offset นะครับก็ที่มันจะกลายไปเป็นค่า h นะครับก็ปล่อยมันนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้กินงานลึกนะครับ ต่อมา Coordinate นะครับเห็นไหมครับ นะตรงนี้ส่วนสำคัญที่สุดของงาน CNC Milling ต้องทำความเข้าใจนะครับ อย่างในแอปพลิเคชันนี่เขาจะกำหนดให้เราเลยนะครับ นะมันจะขึ้นมาให้เราว่าไอตัว D กับตัว H นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว D ตัวนี้จะเป็นตัว H เนี่ยเวลามันแปลงเป็นโค้ดนะครับ ตอนนี้เราใช้ diameter 20 นะครับ มันก็จะเป็นค่า R10 เห็นไหมครับนะตัวนี้จะเป็น length ความยาวของ G43 นะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับ เราก็กด S ครับ หลังจากที่เรากำหนดชิ้นงานแล้วนะครับกำหนด tool แล้วต่อมาเรามาเขียนโปรแกรม นะครับ เราเห็นไหมครับ เวลาเรากำหนด tool แล้ว เดี๋ยวซูมตรงไหน ของครูใช้เมาส์นะครับนะเราก็จะได้ชิ้นงานมาที่เครื่องไหมครับ1ชิ้นนะครับนะถ้าบางคนที่โหลดโปรแกรมมามันก็จะมีปากกาด้วยนะครับ จะมีปากกาด้วยแต่ของครูมันไม่มีปากกา นะครับไม่มีปากกาจับชิ้นงานนะครับ อ้าวต่อมาเราจะเขียนโปรแกรมนะครับ ในการเขียนโปรแกรม CNC Milling ของโปรแกรมไอ้ Simulator ตัวนี้นะครับ เขาจะทำโปรแกรมมาให้เราแล้วคือ นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมนะครับเขาทำให้แล้วนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว O นะครับ จะเป็นตัว O ส่วนตัวข้างหลังเนี่ยจะตามด้วยหมายเลข 4 ตัวนะครับ ในการใช้เครื่องจริงก็เหมือนกันเลยนะครับ อย่างในแอปเขาจะกำหนดว่า 0001 นะครับนะครับ 0001 ตัวต่อมาตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น O 0002 นะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ประมาณ 5 โปรแกรมนะครับนะ5โปรแกรมอันนั้นเวลาเราจะเขียนโปรแกรมแล้วก็มาคลิกตรงแป้นพิมพ์เห็นไหมครับ นะคลิกตรงแป้นพิมพ์นะครับนะ อันดับแรกเราก็เริ่มไปเลยนะครับ เราต้องมีพื้นฐาน G code ด้วยอย่างที่ครูบอกนะครับ นะครับครูก็จะพาเขียนไปเลยนะครับT 01เนาะก็คือ tool 1นะครับ แล้วก็M M06 นะครับ แล้วก็ตามด้วยปิดบรรทัดนะครับ แล้วก็กด enter ลงมานะครับ เอาง่ายๆเลยก็ได้นะครับ G นะครับ G90 นะครับบรรทัดแรกส่วนมากก็จะใส่เป็นไอ้ safety โปรแกรมเขาเรียกกันนะครับ ก็คือเป็นการล้างๆเป็นการยกเลิกคำสั่งที่มันอาจจะค้างอยู่นะครับ G90 G00 นะครับใส่00 G00 แท็บ ที่เขานิยมใช้ก็ G อะไร G17 นะครับ G17 นะครับ G 40 ยกเลิกเข้า offset tool นะครับนะ G 80 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่เขานิยมใส่กัน ก็อาจจะมีเพิ่มอีกไอ G พวก G ยกเลิกค่า tool ต่างๆนะครับ ต่อมาแล้วก็สั่งให้มันเข้า home นะครับให้แกนเข้า home ทั้ง 3 แกน G 91 นะครับ G 28 เข้า home นะครับ G 28นะ ให้แกนไหนเข้าบ้างก็จะเป็นแกน x นะครับแล้วก็ใส่ไป x 0นะครับ นะ ใส่ไป x แล้วก็ y 0นะครับ x 0 y 0แล้วก็ z นะครับ แกน z 0แล้วก็ตามด้วย eob แล้วก็ enter นะคือสั่งให้แกน x แกน y แกน z มันเข้าจุดไอ้ reference ที่เขาเรียกกัน reference หรือจุดอ้างอิงหรือภาษาบ้านๆช่าง CNC เรียกว่าเข้า home นะครับ ต่อมา เราก็จะสั่งไปเข้าไปที่จุดของ G54 บอกมานะเครื่องใช้ G54 นะเราก็ใส่ไป G90 นะครับเดินแบบ G00 ความเร็วสูงสุดของเครื่องนะครับนะ ไปที่ตำแหน่ง G อะไร G54 ที่เราเซตงานไว้นะครับ G54 ไปที่X นะครับ X 0 Y 0นะครับ สองแกนพอนะครับ x กับ y นะครับ แล้วก็ eob แล้วก็ enter นะ ตัวนี้จะสั่งแกน x แกน y ต่อมาเราจะสั่งแกน z นะครับ ก็คือเราต้องใส่ g มันจะมี g43 กับ g44 ที่เขาใช้กันนะครับ หรือบางทีก็ไม่ใช้ g เลยก็ได้นะครับ ผมใช้ G43 นะครับเซตตามความยาว tool G43 นะครับ ใช้ค่าชดเชย ที่ชดเชยความยาว tool ที่ H1 H1 นะครับ H1 นะครับ แล้วก็ให้แกน Z ลงมาอยู่เหนือผิวงานเนี่ย100มิลลิเมตรนะครับ พร้อมกับเปิดน้ำหล่อเย็นด้วย M08 นะครับ แค่นี้เองนะครับ นะต่อมา Z มันลงมาอยู่ เหนือผิวงานแล้ว100มิลนะครับ ต่อมาก็ Enter นะครับเราก็ใส่ไปให้มันลงมาอีก step หนึ่งก็อาจจะประมาณ Z 10 มิลนะครับนะแต่ถ้าคนเก่งๆเขาอาจจะใส่ Z 5เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ EOB Enter เราพื้นฐานก่อน นะครับ ต่อมา เราก็สั่งเป็น G01 ผิดนะครับลบก่อน นะต่อมาผมจะสั่งให้ไอ โปรแกรมเนี่ย มันไปจุดเริ่มต้นที่เราจะ กัดชิ้นงานนะครับ กัดชิ้นงานนะ ผมจะให้ไปเริ่มต้นที่ตำแหน่งของ X นะครับ ทำยังไงเดี๋ยวครูจะขึ้นแบบให้ตรงนี้นะขึ้นแบบให้แล้วกันนะครับไปตำแหน่งที่ x 0นะไปที่ x 0แล้วเวลารันงานเราจะรู้นะครับx 0นะครับ y ลบนะครับ y ลบ50นะครับดูแบบครูให้เข้าใจนะครับนะแบบ G90 นะ แล้วก็นะ พอไปที่ตำแหน่ง x 0 y ลบ50แล้วทีนี้เราก็สั่งให้แกน z มาลงนะครับนะ g 01นะครับ นะ g 01 z ลบผมไม่เอาเยอะหรอกอันนี้เอา z ลบ1มิลพอนะครับ z ลบ1มิลนะครับ พอมี g 01ปุ๊บต้องมีค่า f ค่า feed ของมันนะครับเอา feed เร็วๆเลย500นะครับ แล้ว eob แล้วก็ enter นะครับ หลังจากนั้น ดูในแบบนะครับในแบบ เราก็จะเดินมาในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับไปตามทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราก็จะมาที่ตำแหน่งนะ x 100นะครับนะ eob enter ดูแบบครูเข้าใจนะครับ x 100นะครับ แล้วก็ขึ้นไป ที่ y นะครับ y 20นะ y 20นะครับแล้ว eob แล้วก็ enter ต่อมาทีนี้มันจะเดินทะแยงใช่ไหมครับมันจะเดินเอียงนะครับนะ มันจะต้องมาที่ต่อมา ที่ x นะครับ x 70 x 70จุดนะครับ y 50นะครับ y 50แล้ว eob แล้วก็ enter หลังจากนั้นมันก็เดินต่อมานะต่อมามันจะมาที่ตำแหน่ง x 70นะครับแต่ตัวนี้ มันจะกลายเป็น x ลบ นะเป็น x ลบนะครับ x ลบ70จุดนะครับ แล้วก็ eob แล้วก็ enter นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเดินเอียงทะแยงออกมานะครับมาที่ x ลบเท่าไหร่ x ลบ100 100จุดนะครับ x ลบ100ตามด้วย y y เป็นยังเป็นบวก y ยังเป็นบวกก็จะเป็น y 20จุดแล้ว eob แล้วก็ enter ต่อมาหลังจากนั้นมันก็จะเดินลงมาตามแนวแกน y นะครับแกน x ยังอยู่ที่ x ลบ100เหมือนเดิมนะครับนะแต่แกน y มันเปลี่ยนลงมานะครับมันก็จะเป็นมาที่ y เท่าไหร่ y ลบนะครับเป็น y ลบ50นะครับ จุด นะ y -50 นะแล้วก็มาที่ตำแหน่ง จุดเริ่มต้นของเราจุดแรกนะครับก็คือตำแหน่งที่ x นะครับ x 0นะครับนะ x 0 x 0ไม่ต้องใส่จุดก็ได้นะครับใส่จุดก็คือ0ไม่ใส่ก็คือ0นะครับ eob enter นะครับ นะ กัดครั้งเดียวพอนะครับเป็นการฝึกนะครับกัดครั้งเดียวรอบเดียว1มิลเลยนะพอสุดท้ายนะครับมัน มาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับก็คือนะเขาเรียกว่าครบ1รอบนะครับต่อไปแล้วก็สั่งให้มัน tool มันยกหนีออกไปนะครับเพื่อหลบชิ้นงาน G 90 G 00นะครับ เอา Z ยกไปก่อน Z 100นะครับส่วนมากเขาก็ใช้ Z ยกก่อนนะครับ แล้วก็ปิดน้ำหล่อเย็นด้วย M 09 หรือ M9 ก็ได้เหมือนกันนะครับ enter นะ ต่อมาก็จะเป็นการปิด หัว spindle แล้วก็ใช้ M นะครับ05 EOB Enter นะครับ ต่อมาสุดท้ายก็ให้มันกลับ home ไปเข้าจุด reference ของมันนะครับก็ G 91 นะครับ G 28 G 28นะครับ พอตอนสุดท้ายเนี่ยเรายก Z นี่ให้ Z มันเข้า home ก่อนให้มันเข้าจุด reference มันก่อนนะครับเราสั่งเป็น Z นะครับ Z 0นะแล้วก็ Y 0นะครับ นะหรือเพิ่มไปอีกตัวก็ได้เป็น x 0นะครับx 0ได้เหมือนกันหมดนะครับ นะ อ้าวตัวนี้ไอโปรแกรม 0001นี่เขาเรียกว่า main program ดังนั้นเวลาเราจบ main program นะครับเราจะต้องด้วยจบด้วย M นะครับ30 EOB นะครับ นะ enter ครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับการเขียนโปรแกรมแบบ การเดินแบบ G90 ทีนี้เราจะไป simulate ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ให้เรากดเครื่องหมายกากบาทออก ปรับนะครับนะ แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับนะตรงไฟเขียวตรงแดงไหมครับนะถ้าเราเปิดนี่ก็คือ run ทีละ step นะครับนะมันจะ run ไปทีละบล็อกทีละบล็อกทีละบล็อกทีละแถวทีละแถวแต่ถ้าเราปิดไว้ นะครับมันก็จะ run ยาวเลยนะครับดังนั้นผมจะ run ทีละบรรทัดให้ดูนะครับจะได้เข้าใจนะ กดเลย ดูตรงหัวมุมนะครับเห็นไหม นะครับ นะตอนนี้ T01 T01 มาแล้วเนี่ย T01 มาครับนะครับ01มาแล้วนะครับมันจะมาแล้ว ต่อมาไปแถวที่2มันจะเป็นคำสั่ง cancel ยกเลิกแล้วก็เดินแบบ G17 ในระนาบ XY นะครับ ต่อไปเข้า home แล้วก็มาให้จุดอ้างอิง G54 นะครับนะเห็นไหมครับ Z ที่เราเขียน Z 100อยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย Z 100นะครับก็คือ อยู่เห็นไหมครับ อยู่เหนือผิวงาน100มิลลิเมตรนะครับนะ ต่อไปก็ลงมา Z10 นะครับ ก็จะเหนือผิวงานเท่าไหร่10มิลเห็นไหมครับ10มิลนะครับ10มิล แล้วครูกดต่อไปนะครับมาที่ตำแหน่งY 0 x 0 y ลบ50เห็นไหมครับนะเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากนั้น ก็สั่งให้มัน เอา alarm อะไรบล็อก G01 spindle not standard ไปแก้ไขโปรแกรมนะครับเกิดอะไรขึ้น G01 Z ลบ1 F 500ตัวไหนผิดเอ่ย ก็ไม่ผิดนะเช็คดู นะหูเช็คดูก็ไม่ผิดอะไรนี่ นะครับตัวเขียวขึ้นคือการทำงานของมัน Error อ๋อ ผมยังไม่ได้ใส่ ยังไม่เปิดความเร็วรอบให้มันนะครับเราไปแก้ครับทำได้ต้องแก้ได้นะครับ CNC ตรงนี้ เรากดไป Enter นะครับ ความเร็วรอบก็ใช้อะไร S ใส่ไปเลย 2,000 แท็บนะครับ M อะไรเปิดรอบ M 03นะครับแล้วก็ EOB ให้มัน เดี๋ยวไปลองรันใหม่ดูนะครับ เรารันทีแล้วบล็อกและทำความเข้าใจมันนะครับ แอปนี้ผมว่ามีประโยชน์เยอะนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่มีเครื่องใช้ CNC หรือว่าต้องการจะเปลี่ยนงานเป็นงานมาทำ CNC นะครับ Z10 นะครับอยู่เหนือผิวงาน10มิล อ้าว ต่อไปมันก็ Z ลงไปลบ1มิล นะครับ นะ ขึ้นไป Y 20นะครับ X หาที่หัวมุมขวามือจะมีค่าตัวเลขให้เราดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ้าว ถ้าเขียนโปรแกรมถูกมันจะมาจบตรงที่เราเริ่มสตาร์ทนะครับ จุด start point นะครับหลังจากนั้น เห็นไหมครับ Z ยกขึ้นไป100 มิล ยกหลบชิ้นงานไปก่อน100 มิลนะครับ หลังจากนั้น นี่หัว spindle หยุดนะครับ M05 แล้วก็กลับ home นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับงานวันนี้ที่ให้ฝึก เขียนโปรแกรมนะครับ โดยใช้ G90 นะครับ เอาทีนี้ ถ้าใช้เป็น G91 ใช้ยังไง นะครับ เมื่อกี้เขียนแบบ G90 นะครับ ต่อไปเป็นแบบ เดินแบบ G91 นะครับ โอเค ผม stop ไว้ก่อน
ครับต่อไปนะครับก็เราจะมาเขียนแบบ เขียนให้มันเดินแบบ G91 นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับศูนย์อยู่ที่เดิมนะครับ จุดที่เราจะเริ่มสตาร์ทนะครับ ทำไมมันสีนี่ จุดที่เราจะเริ่มสตาร์ทก็คือตรงนี้ นะครับนะตรงนี้ ครับเรานี้จะมา100เห็นไหมครับ ขึ้นไปอะไร ขึ้นไป70นะครับ มาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เราต้องเดินมา2แกนแล้วนะครับจะมา x ลบ30นะครับ y ขึ้นไป30นะครับแล้วก็จะมาจุดนี้ต่อ นะครับ เดินมาทางนี้ก็จะเป็น x ลบ x ลบ140นะครับ ต่อมาเดินลงมาทางนี้เห็นไหมครับไอ้นี้มันจะเคลื่อนที่แบบ2แกนแล้วมันก็จะมา x ลบ30นะครับ y ลบ30เสร็จเราก็จะเดินมาจุดนี้ต่ออันนี้เดินมาตามแนวนี้มันก็จะกลายเป็นว่าจะเป็น y ลบ70นะครับ ต่อมา นี้นะครับก็จะเป็น x 100นะครับเราก็จะมาถึงจุดตรงนี้จุดสตาร์ทของเรานะครับเพราะว่าตัวนี้อาจจะเป็นแบบ G91 นะครับ G91 คือ เราไปจบตรงไหนตรงนั้นก็จะเริ่มเป็นศูนย์ใหม่ง่ายๆนะครับนะครับจบตรงไหนตรงนั้นก็จะเริ่มเป็นศูนย์ใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเราก็ใช้โปรแกรมเดิมนะครับนะ ครับก็เราก็จะใช้โปรแกรมเดิมนะครับมาทำการแก้ไขนะครับทำการแก้ไขผมก็จะเปิดนะครับนะ เปิดอย่างผมเซฟไว้ที่โปรแกรม นะครับโปรแกรม0001นะครับผมก็จะคลิกมาแล้วก็ Open นะครับโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแก้โปรแกรมนะครับ ก็เราใช้เดิมหมดนะครับใช้ tool เดิมหมดชิ้นงานเดิมหมดเราก็จะมานะครับแก้ตรงนี้นะครับเราลบออกนะครับผมลบออกก่อน นะครับ เราก็จะลบออก นะครับเพื่อความรวดเร็ว นะครับตรงนี้นะ เราจะเดินแบบ G91 นะครับจุดเริ่มต้นก็คือ x 0 y ลบ50นะครับZ ลงไปลบ2นะครับต่อมา แกน x มันก็จะไปในทิศทางบวกนะครับ x เท่าไหร่ x 100นะครับจุด eob enter นะครับนะ x 100 y มันก็จะขึ้นไป70นะครับ y 70จุด eob enter นะครับ y 70ต่อมามันจะเคลื่อนที่ไป2แกนนะครับไปตามแนวแกน x x จะไปในทิศทางลบนะครับ x ลบ30จุดนะครับ y เท่าไหร่ y ขึ้นไป30 y ไปบวก30นะครับ นะครับโอเคต่อมา มันก็จะเคลื่อนมาที่มาตามแนวแกน x นะครับแต่มาในทิศทางลบนะครับ มันก็จะเป็น x x ลบ140จุดนะครับx 140เซตเคลื่อนที่ลงมา2แกนนะครับx มาเท่าไหร่ x ไปในทิศทางลบนะครับ x ลบ30จุดนะครับ y เคลื่อนที่ลงมานี่ก็ y ก็จะเป็นลบนะครับ y จะเป็นลบ y ลบ30เหมือนกันนะครับ ต่อมา มันก็จะเดินเป็นเส้นเดียวเป็นแกนเดียวลงมานะครับก็คือมาแกน y นะครับเคลื่อนที่แกน y ลงมา ลบ y นะครับ y ลบเท่าไหร่ y ลบ70จุด eob นะครับ y ลบ70หลังนั้นมันก็จะเคลื่อนที่มาตามแนวแกน x นะครับ x มาทางบวกนะครับเป็นทิศทางบวก x 100จุด eob นะครับนะครับ x มา100แล้วมันก็จะมา จบตรงที่ x 0 y ลบ50เหมือนเดิมนะครับเรามาลองเทสโปรแกรมดูนะครับ มันได้ไหมนะครับ นะครับ x 100กดผิด อ้าวผิดตัวไหนผิดเลย เห็นไหมครับโปรแกรมผิดไปแก้ เราไปแก้โปรแกรมกันได้นะครับโปรแกรมมันจะแก้ได้นะครับนะ ตัวไหนผิดเอ่ย อ๋อนะครับตอนนี้ ผมใส่ผิดตรงนี้ผมต้องสั่งเป็นแบบ G91 นะครับG91 ลืมไปเลยนะครับ delete นะครับอ้าว แก้ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ตัดต่อนะครับG91 นะครับ นะต้องใส่เป็น G91 นะ <laughs> บอกว่าเดินเป็น G91 แต่ลืมใส่ G91 นะครับโอเคนะครับโอเคผมแก้ไปละนะครับเอาไปลองรันดู นะครับ ภาพ นะ G91 X 100ขึ้นไป70อ้าวครับเรียบร้อยนะครับจบด้วย M30 นะครับ นะอย่าลืมใส่เปอร์เซ็นต์ด้วยเวลาจบโปรแกรมนะครับนะไม่งั้นมันจะ error นะครับโอเค นะครับสำหรับการเดินแบบ G90 เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นคลิปนี้นะครับก็เป็นตอนที่1เรื่องของให้ฝึกเข้าใจเรื่องของ G90 กับ G91 นะครับเดี๋ยวติดตาม ตอนที่2ได้นะครับเป็นเรื่องของการ เฟซงานง่ายๆนะครับปาดผิวงานนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามคลิป ตอนที่2ของ Program Simulator นะครับด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม